ท่าทางคุณจะชอบนกมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
ทำไมไม่สักรูปนกล่ะคะ ฉันไม่เคยเห็นใครสักรูปหมาป่าเลย
นกคือสิ่งที่ผมชอบไง หมาป่าคือสิ่งที่ผมเป็น และผมก็เป็นหมาป่า ที่ล่านกไง
ฉันมีเรื่องจะถามคุณนะคะ สรุปเพื่อนฉันเขาเป็นตำรวจ แล้ว เขาทำคดีตำรวจโดนฆ่าอะไรสักอย่าง เขาบอกว่า ฆาตกรโดนตำรวจเอามีดแทง คืนเดียวกับที่ฉันพาคุณไปโรงพยาบาล
คุณก็เลยอยากรู้ว่าผมเป็นฆาตกรคนนั้นหรือเปล่า
เปล่านะคะไม่ใช่ คือเขาถามถึงคุณฉันก็เลยไม่สบายใจอะ
แล้วเขารู้ไหมว่าแกเป็นใคร แกเคยคิดบ้างไหม ถ้าเขารู้ว่าแกเป็นมือปืนเขาจะทำยังไงกับแก
ฉันแค่ถามเฉยๆนะไม่ได้คิดว่าคุณทำอ่ะ คุณอย่าโกรธฉันนะ
คุณถามผมได้ลิน ถ้าคุณถาม ผมจะตอบทุกอย่าง
คุณ คุณรักฉันไหม
ชีวิตผมเป็นของคุณ
แค่เพียงได้พบเธอ แค่เพียงได้รักเธอ
แค่นั้นก็พอแล้วค่ะ
อยากอยู่กับเธอตลอดไป จะนานเพียงไหนใจฉันก็มีแต่ภาพเธอ แม้ความจริงไม่เห็นว่าเธ อยู่ข้างกาย หลับตายังคงพบกัน
ตะวันไม่เคยหันมาส่องให้ฉันพบความสว่าง
ดูละครซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD
แต่พอวันหนึ่งที่เธอเข้ามาเปลี่ยนชีวิตฉันไปมากมายและเธอก็คล้ายหนทางสว่างที่ฉันรอต่อไปนี้ ทุกคืนทุกวันที่ผ่าน ฉันพร้อมจะทำทุกอย่าง จะอยู่กับเธอคนนี้จนตาย